วุ้นมะม่วงวุ้นแตงไทยนะคะ กินเย็นสดชื่นนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำขนมทานเล่นเนื้อว่าอาหารว่างนะคะ วันนี้ติ๋มจะพาทุกๆคนมาทำวุ้นมะม่วงวุ้นแตงไทยนะคะ ติ๋มซื้อมะม่วงกับแตงไทยมานะคะ สองอย่างที่จะมารวมกันนะคะ ติ๋มจะมาแช่ผงวุ้นก่อนนะคะ น้ำติ๋มใช้2ขวดเล็กนี่นะคะ ขวดหนึ่งอยู่ประมาณ350มิลลิลิตรนะคะ
รู้ว่า
ติ๋มใช้2ขวดนะ
รู้ ตอนนี้ไม่ยังไงคือ
ติ๋มจะมาแช่ผงวุ้นก่อนค่ะ ผงวุ้นก็ติ๋มใช้ตัวนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็แข็งตัวดีอยู่นะคะ
บอกแยะไม่รู้ชื่ออะไร ใช่
ใส่น้ำลงไปและแช่ผงวุ้นประมาณ15นาทีนะคะ ให้ผงวุ้นละลายตัวดีก่อนนะคะ
เราต้องเถิไปเรื่อยกับไอ้แป้ง
ติ๋มใส่1ช้อนกลางหรือว่า1ช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณก็จะเยอะหน่อยอยู่นะ ประมาณนี้นะล้นหน่อย ติ๋มจะเอาออกเล็กน้อยแล้วกันนะคะ มันล้น หน่อยนะคะ
เราลบไปเลย ลบไปรอบนึง
ต่อไปติ๋มจะไปตัดแตงไทยกันนะคะ แช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะคะ
เอาไปทดลองดูเลยก็ไม่อยากลองดูมัน auto farm ไหมเราเขียนฟาร์มที่เขาพูด ก็เลยลองหาดูมันก็ไม่มีมีแต่โออีโออีโอแม่ง
มาขูดเมล็ดมันออกค่ะ
นะ auto farm โลกู มี auto farm โลกู ในคอม ดี ดี เอ็กยูเอเขียนอะไรของเองเนี่ยดีควีนอะไรคือดีควีนวะ
ขูดออกลักษณะแบบนี้นะคะ
เลือกชุดเอง
ขูดออกให้เรียบร้อยค่ะ
เอาตัวแปรคืออะไรก็ได้เดี๋ยว คือข้อหนึ่งเดี๋ยวข้อหนึ่งตัวแปรมันคือตัว A ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเพื่อนเขียนว่าตัวแปรคืออะไรก็ได้
ติ๋มจะเอาช้อนตัวนี้ทำเป็นลูกนะคะ จะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ จะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ
มันทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น ตัวแปรคืออะไรวะเนี่ยมันตัวแปรคือตัวเองตัวแปรคืออะไรก็ได้
จะใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะใส่ข้างๆเยอะหน่อยนะคะ มันโล่งไปก็เอาทิ้งค่ะ มีเยอะค่ะ
ตอนแรกมันเกิดใหม่หมดเลยใช่ไหม
ติ๋มจะขออนุญาตทำให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนติ๋มตัดมะม่วงอีกทีนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ตอนตัดนี้นะคะ
เยอะนะ100 100
ไล่ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปติ๋มก็จะตัดมะม่วงนะคะ
มันคือ
จะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยค่ะ ติ๋มก็จะทำประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปโลกใหม่เนี่ยเราไปเราเวล2กันเนาะ เราเวล2เป็น400
ใช้ช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนกลางนี่ตักออกค่ะ
2,700โคตรเยอะ โอ้ยไม่รู้ตอนนี้
มะม่วงข้างๆหวานอยู่นะคะ แตงไทยก็หวานเหมือนกันนะคะ
ลงมา เราเข้าไปร้านฟาร์มอะไรมันบินได้เลย
ติ๋มทำออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเคี่ยววุ้นอีกทีค่ะ
เลย ฟาร์ม เดียวกันเลย
ผ่านไป15 นาทีแล้วต่อไปเราจะมาเคี่ยววุ้นกันนะคะ เคี่ยวให้วุ้นละลายตัวดีนะคะ
ไอ้ จะได้เห็นเนี่ยมีที่แอบได้อ่านดอกที่
สังเกตดูไม้พายนะคะ ถ้ามันไม่ละลายตัวดีมันจะเป็นเม็ดอยู่แบบนี้เลยนะคะ
มันข้อสามไม่เยอะ ข้อสามต้องเขียนด้วยข้อสามต้องเขียน
เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
เราได้เขียนตัวนี้ เออจริง นี่เป็นข้อสี่แล้วเนี่ย โจทย์อะไร โจทย์ของอะไรโจทย์
ทำไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ อากาศร้อนๆเอามากินจะสดชื่นดีนะคะ
มีสองโจทย์แฝง
จะทำให้ลูกๆกินก็ได้นะคะ วุ้นเราไม่ละลายตัวดีเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
ปกติเวลาตีมันติดคอมแบทอยู่แล้ว ไม่สมมตินะเวลาเราไม่ได้แอร์ไลน์เองเราตีเองก็ติดคอมแบท ไม่ติดได้ไงที่ตอนนั้นยังข้าวอยู่เลยตอนที่มันยังไม่ติด
จะใช้น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าเลยนะ อันนี้ติ๋มไม่มีน้ำมะพร้าวก็เลยใช้น้ำเปล่านะคะ ใช้น้ำมะพร้าวก็หอมดีอร่อยดีนะคะ
ตีคนเดียวก่อน เวลาตี ทำไม มันติดไม่ใช่เหรอวะเวลาตีอ่ะ ตีมันตีเวลาตีอ่ะ
วุ้นในลายตัวดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีเม็ดๆแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณนี้นะคะ ประมาณ1หยิบมือนะคะ
ก็เองทำเขียนหัวเนี่ยทำแล้วก็
น้ำตาลทรายขาวติ๋มใส่ 15 ช้อนโต๊ะนะคะ
แต่มันคือสองกำลัง
หรือว่า15ช้อนกลางนะคะ ความหวานพอดีนะคะ
ก็ใช่แหละ
ที่ติ๋มใส่นี้นะคะ
ก็เขียนหัวเนี่ย
ถ้าชอบหวานมากๆต้องใส่มากกว่านี้นะคะ
คูณสองเหรอ
อันนี้ความหวานติ๋มทำพอดีเลยนะคะ
เดี๋ยว ทำเองได้ได้ตัวอย่างมาก็ได้พอทำเองเดี๋ยว ดู
เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ หมูจะว่าเพื่อนเองเมาหรอวะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรากำลังเครียดกับไอ้ งานที่ส่งมาอยู่ คิวเดี๋ยว เฮ้ยฟังว่า
น้ำตาลละลายดีแล้วต่อไปติ๋มก็จะไปเทใส่ถ้วยเลยค่ะ
ตัวแปรมันคือบีใช่ไหมคือบี
มาค่ะ ติ๋มจะเทใส่ถ้วยนะคะ ลงมิด2ถ้วยไม่ลงมิดถ้วยหนึ่งนะคะ
โอ้ย
ถ้ามันเหลือเราก็ไปเทใส่ที่อื่นได้เลยค่ะ
ยังว่า
มันเหลือก็ทำอีกถ้วยหนึ่งค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ให้วุ้นเราลงโต๊ะลงเป็นด้านล่างนะ เพราะว่าติ๋มใส่อัน มะม่วงกับแตงไทยเยอะนะคะ ถ้าไม่คนมันจะไม่ลงไปนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ30นาทีนะคะ ผ่านไป30นาทีแล้วนะคะ แข็งโตดีแล้วนะ ต่อไปติ๋มก็จะมาตัดดูนะคะ
เป็นสิ เป็นเพราะว่า
สีสวยงามน่าทานนะคะ กินแล้วเย็นสดชื่นนะคะ ทำให้ลูกๆกินก็อร่อยดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ เตียงไทยสีสวยมากค่ะ เหมือนลูกตาเลยค่ะ ติ๋มจะมาตัดดูลองชิมดูนะคะ เขียงโตรีนะคะเนี่ยค่ะ
อยู่ตัวแปร เดี๋ยวถามกัน2/3อ่ะตัวแปรคืออะไรอ่ะ2/3 2/3ตัวแปร
มาลองชิมดูค่ะ สีใสกิ้งเลยนะคะ
มันไม่มีตัวแปรไม่ใช่หรอ
อร่อยนะคะ หอมแตงไทยแล้วก็หอมมะม่วงนะคะ ความหวานพอดีเป๊ะเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ กินแล้วสดชื่นมากเลยนะคะ
ตัวแปรอะไร
อร่อยจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ติ๋มด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ ติ๋มจะมาชิมมันไม่ลมมิดดูนะคะ
เขียนเขียน ไอ้มันจะไปแหกบ้าบ้า
มีกลิ่นหอมดีค่ะ อร่อยค่ะ